สองรังค็อกคาเทลค่ะ เหมือนจะได้เมียมาทั้งคู่ ดุด้วย เธอ เธอจะไข่อ่ะ แล้วเธอจะไม่มีลูกอ่ะ เธอไม่มีเชื้อ ใช่ไหม ฮะ ไอ้ไอ้ใหญ่ ดุจังเลย ดุจังเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาแห้ง <laughs>